สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ PETCHER เช่นเคยกับเกมที่มีชื่อว่า Max The Curse of Brotherhood นะครับ หลังจากที่มัตตาโชนะครับได้ลักพาตัวฟีนิกซ์ของเราไปนะครับ อยู่ข้างบน เราต้องขึ้นไปช่วยเขานะครับผม เราจะทำการ เดี๋ยวนะ เราจะทำการไปฝั่งนู้นให้ได้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้กดบันทึกเสียงเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่พลาดแล้วล่ะ เออเออ ใช่แน่ๆฮะ เอออ๋อเราตาย กระโดด แล้วเอายังไงอ่ะเราจะขึ้นมายังไงวะ อ๋อเป็นไปได้ฮะ ไม่ได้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  มันต้อง สูงกว่านี้แล้วก็ไปอย่างนี้ฮะ เออ น่าจะได้ฮะท่านผู้ชม เออ โอ้โห ยอดมนุษย์ชิบหาย โอเค เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น เออ เอาไม่ถึงไม่ถึง ว้าว เออเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อ่ายังยังไม่หมดยังหมดอะไรอะไร อะไรโอ้โห มันมาสองตัวผมคิดว่ามาแค่ตัวเดียวไป ไปช่วยฟีนิกซ์กันเถอะครับ อีกไม่นานครับน่าจะถึง boss fight ครับ เฮ้ย บูทบอม อะไรวะเนี่ยบูทบอม อ่า อ่าเอาดิเอาดิ กิ้งไปกิ้งไปหาตัวเอง นี่ไงกิ้งหาตัวเองตายด้วยระเบิดตัวเองซะเถอะบูมนั่นแหละเยี่ยม ร้องไห้สิครับรออะไร อ่า อาจจะขึ้นไปก็ได้ ใช่ไหม โอเคขึ้นไปครับ <laughs> ลงมาไม่มีอะไรเลยอ่ะ อุ้ยเอ้าเราวะ <laughs> โอเค ไปกันจ้า อุพังพัง โอ้โห ไม่มีการซ่อมแซมอะไรอะไรเลยนะจังหวะนี้พังหมดเลย ที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่ตรงนู้นมีของหรือเปล่าวะลืมดู เออช่างมันเถอะ ไป เออ อ่าผลักไปผลักไป อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้น้ำนี่มันมันไม่ได้มันมันมันผลักเรา ปุ๊บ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 โอ้หลอดตาย โห เฮ้ย ไปไงเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะผมเข้าใจละ อ่า อ่า ไม่ได้ ต้อง ต้องต่ำกว่านี้ ถึงจะต่อเชือกได้นะฮะ เฮ้ย ไม่ได้อีก ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เอาแบบ อืม แล้วก็ตัดนี้ออก แล้วก็ อ่า แน่นอนฮะ เอ้ย ทำไมเองไม่จับ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอ้ย เสียวไส้จริงๆเลย อ่า หนึ่งที โฮมสวิง อ่าจ้า เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ขึ้นไปเลี้ยวขวา เออ ไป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  มาตาโช ช่วยหน่อย แม็กช่วยหน่อย
Go, Mustachio! I want my brother back!
ฉันจะต้องเอาน้องชายกลับไปนะเว้ย
What should I do?
ไงต่อวะเนี่ย อ่า อย่างนี้ฮะ อืม อืม ตักปั๊บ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  เออ เราก็ขึ้นไปอย่างสง่างามฮะ โอเค ไปโกด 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 นี่แน่ อ่า เอามาใช่ ไม่ใช่ ผมจะเอาว่ามันโค้ง อย่างงี้ อ๋อ มันต้องมีไม้ว่ะ มันต้องมีไม้ครับ ไม้หนึ่งแท่ง แฟ้ว ส่งต่อ แม็กแม็ก <laughs> เออ ผลักไป โอเค โอ้ย งัดเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องเอาออกก่อน มันหัก ยุ่งยากจริงๆเลย เอา เอาเล็กๆพอ อ่า โอเค เรียบร้อยฮะ อืม กระโดดไป ฟุ๊บ อืม งับ อืม โอ้โห ขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็เอาออกฮะ นี่ ตามไปอย่างรวดเร็ว สวัสดีครับ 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 อยู่ไหนครับ อีกแล้วเหรอ เอออะไรเล่า เอาลงมา ได้ไปแล้ว โอเค เยี่ยม จะหักอีกแล้ว จะหักอีก เฮ้ย เอา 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 เออ เอา เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เออ ไป โห มันอะไรวะเนี่ย โลกนี้ยิ่งน่ากลัวครับ อืม โอ้โห อะไรจะพอดีพอเหมาะขนาดนี้ ไป เร็วๆแม็กไม่ไหวแล้ว โอ้โหแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหมี มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ย มีต่อกระแสไฟฟ้าด้วยเถาวัลย์ด้วยโอ้โห โอเค ออกไปได้ฮะ อ่าขึ้นไปแล้วงืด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 โอเค ที่นี่คืออะไร โอ้ cutscene ว่ะ โอ้โห โอ้พระเจ้า กล้วยทอดสองหวี เอาละ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอเค เหมือนจะต้องโอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาได้ดิได้แล้ว โอเคขึ้นขึ้นขึ้น อ่า ปุ๊บอืมจับเสร็จแล้วไงต่อเออเออเดี๋ยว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  วับ โอ้ เอ้ยตาตา เห็นตาเห็นตา อุ้ย ไปไงวะน่ะเห็นตา แม่งเอ้ยไม่ยอมหยุดเลยนั่นน่ะ อู้ไม่ถึงอ่ะอึ๊บ อ่าช่างมันเถอะ <laughs> ไม่เอาดีกว่ายากชิบหายเลย อืม เอาละ อ๋อเดี๋ยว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  โอเค อืมอ่ะ อ่านู่นเหรอ เรียบร้อย อืม อืม สักพัก เราต้อง โอ้ยต่อไฟก่อนแล้วเนี่ย โอ้ต่อไฟก่อนฮะ ลงไปข้างล่างก่อน อ่ะ บันไดลิฟต์ เชี่ยมไปเลย อ่า โอเค โหอะไรวะเนี่ย เอาไม่กระโดดเหรอแม็ก อู้ เอาละ แม็ก อ่าถึง โชคดีนะแม็ก ระวังนะถ้าขึ้นไปข้างบนน่ะอ้าว มาตาโชนะชื่อ ปีศาจไม่ใช่ปีศาจเด้คนเลวคนหนึ่ง เจ้ามาตาโช คาสิงแล้ววะ อ้อ เอาขำขำขำ แม็ก
Don't worry, Felix.
ไม่ต้องเป็นห่วงนะฟีนิกซ์
We're going home soon.
เราจะกลับบ้านเร็วๆนี้แหละช่วยด้วย นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า โอ้โห เหมือนจะเป็น boss fight นะฮะ โอ้ตาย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  อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ เอาช็อตช็อตน้องผมอีกเอาเวนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา เอา เฮ้ เอาเปลี่ยนร่าง แม็กอ่ะ
Felix?
ฟินิกซ์เหรอ เฮ้ยไม่เปลี่ยนร่างครับท่านผู้ชมเอาตัวใหญ่ด้วย ออก boss fight อืม เอาเดี๋ยวมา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  เออเอาหน่อยเว้ย เออผมขอขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
Max, he's about to burn him! Quick!
เออ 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 มันต้องเข้าใจเกมก่อนครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอ แต่ผมเห็นแล้วล่ะ โอเค โอเค โอเค
Max, he's about to burn him!
ไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่าใครให้เป่า อืม
Where the machine gets its power!
อะไรเด็ อ๋อล่อฟ้าล่อฟ้าก่อนเออ อืมโอ้โหไฟดูดไฟดูดอ๋อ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  เดี๋ยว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 ต้องอีกฝั่งปะ วัดรัว มีรัว รัว รัว รัวว่ะ อืม ยิงมันก่อนยิงมันก่อนแล้วกันเออ โอเคโอเค อย่าอย่าเพิ่งเออ อ่าต่อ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 ไฟต่อไฟต่อไฟต่อไฟ อ่า อย่ามายุ่งไปไกลๆนั่นแหละเยียบอืมอ่าต่อไฟต่ออ้าวโหไฟดูด <laughs> เอออีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่งโอ้ยอย่าเย็นนะ อยู่ไหนวะแม็ก เอาเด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  เอาเด เอาเดรอก่อนรอก่อนรอก่อนโอเคมันมันปวดหัวละ Plus boy เอาละขึ้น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  อืม เป่าอะไรเป่าลมทำไมใครให้เป่า ต่อ ย้ำ ไม่ต้องหูปากไป ต่อไปอืม ง่ายอย่างนั้น ช็อต โอ้ยโอ้โหดูกวนตีนด้วยกวนตีนด้วย เนี่ยมันหลบไม่ได้เนี่ย เออเอา อืม มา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  ทุบดิทุบพื้นทุบพื้นมามา อืม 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 เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใจเย็นๆสิเออ อืมเอาไม่พอเอาให้สุดเอาให้สุด เออเอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุด อืมเอาให้หมดเอายังเอายังต่อเลยต่อ ต่อมันอืมต่อมันอืมอืม โอ้ยมันตายอ่า easy อ่า ฟินิก กลับมายังเนี่ย คิดจะย้อนวัยเหรอ เคป่ะเนี่ยฟินิกฮัลโหล แม็ก
Saved me!
โคตรเทพฉันเฮ้ยเด็กน้อย แกทำเครื่องมือฉันพังแผนของฉันไม่สิออกไปจากเขาเนี่ย เราต้องออกไปจากที่นี่ ออกไปงั้นเหรออืม งั้นก็ออกไปเลย อ้าวชิบหายแล้ว อ้าว ไม่ไม่ไม่อ้าว จะว่าโง่ก็โง่ก็ได้นะฮะแต่คือมัน ฮะ อะ อะอะไรนะ ได้ข่าวว่าให้ผมกลับบ้านงั้นเหรออ๋อได้โอเคไม่เป็นไร ว้าว
Uh,
เออ
now what?
แล้วไงต่อวะ
I'm not sure.
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะอ้าวว้าว
Max,
แม็กซ์
you completed what
เสร็จ ทุกอย่างแล้วนะ
not. Our land is
เกาะแห่งนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
Let me ease
และนี่ก็คือทางกลับบ้านของเธอ ลาก่อนทั้งคู่
Both of you.
ไปเดี๋ยวโอ้โห เร็วมาก โอ้ อ๋อตื่นมาแล้วฮะตรงที่นอนของเราอุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้โห อืม เปื้อนหมดเลย โอ้ต้องขอบคุณพี่ชายจริงๆนะเนี่ย อืม อ่ะแว่นตา ขอบคุณมากนะครับพี่แม็ก ขอบคุณมากครับ เออ อืม ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะฟินิกซ์ บึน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 โอ้โห ไงล่ะไม่มีเวลาให้น้อง ฉันชื่อโรบอท โหเสียง เล่นกันในบ้านนะฮะ เดี๋ยวดิ ไม่นะไม่อีกครั้งมาโอ้โอ้โห อะไรเดี๋ยว เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Max The Curse of Brotherhood นะครับเป็นเกมเกมหนึ่งครับที่ต้องใช้สมองมากเลยนะฮะ ซึ่ง นั่นแหละครับผมก็ไม่ค่อยมีสมองก็เลยผ่าน ค่อนข้างยากนะฮะ แต่ยังไงก็เถอะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นติดตามชมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ